ช่วยไว้ตบดิพูดก่อน อย่าไปจำป้ามันนะไอ้เหี้ยมึงนะ น่าไม่ใช่ยาด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้บ้างเข้าไปได้ไงเข้าเนี่ย
นี่คือการช่วยหมาติดท่อนะครับ ใจผมรอมาก
กองขุดดิขุดตรงนี้
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เหม็นเน่าเลยนะ
อืม
คิดดู3 วันนะ
จะลงคลิปเลยเว้ยอันนี้ นี่ข้าวตู้เย็นอีก
ทุบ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 ท่อก่อนดีกว่า
นี่มันออกไม่ได้จริงๆใช่ไหมดูดิ3 วันไม่ใครมาดูมันเลย
ลองแม่ง3 วันเลย
สุดยอด ไป บอกดิมันแรงเว้ย
โอ้โหแม่กินอะไรอะ
ออกได้ไหมเนี่ย
อีกขุดอีกขุดอีกขุดอีก
ได้ จริงดิ ระวังนะ นี่มันไม่ ลุกดิ
วันนี้
เยี่ยมมือครับอยู่ โอ้โหเละ เฮ้ยมีดเหยียบ คอมเลยเฮ้ย ในที่สุดก็ช่วยได้นะครับ เดี๋ยวไม่เป็นเลย
มาเร็ว
ลงเลยเอาไปล้างน้ำด้วย เฮ้ย
ไอ้
อุ้มดิอุ้มมันอุ้ม เฮ้ยอิดปั๊มแล้ว
โอ้ยที่ตีนมันเป็นแผลมันเลย
ดูมีอะ
ไปดิโถ่เฮียนี่ก็
เฮ้ย ฮะ
มา
ไหนข้าววะ
มา
ไหนข้าวแล้ว
ไอ้ด้วยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาข้าวมาให้แดก
เฮ้ยล้างข้าววะอิดอุ้มนี่ไม่กันแล้ว
อยากเข้าดิแบงค์
เอาน้ำตักน้ำราดตัวกันดิ
หิวน้ำนะแบงค์เนี่ย
นี่คุณเนี่ยหาเนี่ย
ไหนห้องน้ำมาดิ